ทักษิณบินกลับรับข่าวดีชั้น 14 แล้ว พี่น้องเพื่อนร่วมทุกข์ทุกท่านครับ หลังจากพวกเราได้รัฐบาลชุดใหม่ภายใต้ตำแหน่งนายกอนุทินชาญวีรกูล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเข้ารับหน้าที่ผู้นำนะภายใต้นโยบายสั่งวันนี้ต้องเสร็จเมื่อวาน เริ่มคึกคักขึ้นมาบ้างแล้ว หลังครม.นั่งเก้าอี้เรียบร้อยพวกเราคงได้เห็นแสงสว่างเกิดขึ้นในสายตาที่หมองมัวของประชาชนที่นั่งอมทุกข์รออยู่ทั่วทิศ กาลเวลาสั้นๆกับนโยบายเร่งด่วนที่ต้องทำให้ได้ภายในเงื่อนไขที่ทุกคนอยากได้ใคร่มี เป็นความหวังของทุกภาคส่วนแงนหน้ารออยู่ ภายใต้นโยบายด้านเศรษฐกิจด้านสังคมปัญหายาเสพติดปัญหาความมั่นคงก็ล้วนเป็นนโยบายแห่งความฝันที่ทุกรัฐบาลประกาศทดลองใช้มาแล้วก็ยังค้างคาอยู่ ปัญหายาเสพติดได้แค่คิดยังค้างคาอยู่ เจ้าภาพมหาดไทยเท่านั้นที่ต้องนำร่องจัดการขั้นเด็ดขาดได้ สั่งวันนี้เสร็จเมื่อวานทำได้ก็จะกลายเป็นผู้วิเศษทันที แล้วจะคอยดูนะรัฐบาล4 เดือน 4 นโยบายจะเกิดได้หรือจะล่มกลางทาง ด้านข่าววันที่ 9 กันยายนคุณทักษิณจะบินกลับมาขึ้นศาลหรือไม่ ข่าวช่วงเช้าเป็นสัญญาณที่น่าจับตามอง ท่านนั่งเครื่องบินส่วนตัวมุ่งหน้าเดินทางมาแวะตรวจสุขภาพที่สิงคโปร์ เมื่อเสร็จสิ้นภารกิจเรียบร้อยแล้วก็จะเดินทางต่อกลับประเทศไทยทันที ไม่ได้คิดหนีตายกลัวอำนาจฝ่ายไหนที่มาหมายหัวไว้ตามข่าวที่เน้นถึงการเดินทางออกนอกประเทศไปก่อนหน้านี้ ก็ขอให้โชคดีมีชัยพ้นคดีชั้น 14 พรุ่งนี้ขอให้หันมาสร้างพรรคเพื่อไทยให้แข็งแรงมั่นคงต่อไป ช่วยกันแก้ปัญหาชาติให้รุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลไปด้วยกัน แล้วรีบหันหลังไปกับความอยากได้ใคร่มีเพราะอำนาจเงินของพวกคุณพวกท่านตายไปกลับมาเกิดใหม่อีกกี่สิบชาติกลับมาใช้กรรมก็ยังไม่หมดสิ้น ว่าแต่ท่านจะกลับมาบ้านเกิดเมืองนอนร่วมสร้างความมั่งคั่งอย่างยั่งยืนก็พอปลดกรรมได้อยู่นะ แต่ต้องกลับมาฟังคำตัดสินจากศาลพรุ่งนี้ให้แน่นอนเสียก่อนนะ สวัสดีครับพี่น้องครับ
ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดีคู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน